ขเขาเด็กกูเรอ้จริงจ้นเดี๋ยราไปก็ไนนะแ่่าอมแม่ลูกศิษยตออ์ตามข้ปุ้นเออตามข้ปุ้นกินมันนี่จะมาตามข้ปุ้นกินข้าวปุ้นเนาะเออบะชีชีเนาะเออไชโยออขมีนนเนาะเถอะ

นี่คือตำเพชรพริกจิยัวจ้า้งชิอังเขาิเ่มเลยเยสมา

เอาเลยว่าเส้นตันน่ะใส่แล้วแล้ว้นมเบลอยตัวไรส่งตัวนั้นไม่รู้นะีนนัตัวนั้นตัวหมอนตัวต่อค้าตัวต่อแม่แม่สีแดงตัวสีดับเปลี่ยนสีก็แม่งสับเปลี่ยนเ๋งเพือมาชุบขี้จนดรอปน้องเจ็บปะยังไง

打松些些嘞，打松嘞，咱打、哦、天天松，松，不卡土，比小坡，坡地不卡地呢。下嘛，下嘛<了>，下嘛。搞搞，你再加卡多啊。嗯。下呢，是打呢。打时候，提前打点就打点好了。